หลังจากฉันได้มรดก50 ล้านบาทคืนหนึ่งที่กลับบ้านดึก เพื่อนบ้านรีบวิ่งมาหาฉันแล้วกระซิบเสียงสั่นว่า อย่ากลับรีบหนีไป แต่เมื่อฉันก้าวเข้าบ้านทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม เงาดำลึกลับเสียงฝีเท้าจากใต้พื้น และร่างของฉันเองที่ดูเหมือนยืนรออยู่ข้างใน คืนนี้คุณจะได้สัมผัสความลึกลับที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงจนไม่อยากกระพริบตา คุณกล้าจะดูจนจบหรือไม่ หลังได้มรดก50 ล้านบาท ชีวิตของฉันเงียบขึ้นอย่างประหลาด เสียงโทรศัพท์ดังน้อยลง เสียงคนทักทายหายไป คืนนั้น ฉันกลับบ้านดึก ถนนหน้าหมู่บ้านมืดกว่าทุกวัน ไฟถนนกระพริบเหมือนใกล้ดับ ลมพัดเย็น แต่แผ่นหลังของฉันกลับร้อนวูบ เหงื่อซึมตรงต้นคอ ทั้งที่อากาศไม่อบอ้าว ขณะก้าวผ่านบ้านหลังแรก ประตูเหล็กของเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามค่อยๆเปิดออก เสียงเอี๊ยดดังยาว เหมือนมันตั้งใจทักฉัน เธอโผล่หน้าออกมา ดวงตาเบิกกว้าง สีหน้าขาวซีด เธอจับแขนฉันแน่น เล็บจิกลงบนผิว มือสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ เธอกระซิบเสียงแตก อย่ากลับ รีบหนีไป คำพูดนั้นทำให้ลมหายใจฉันสะดุด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ในหู เสียงชีพจรดังก้อง ฉันหันไปมองบ้านตัวเอง บ้านสองชั้นสีขาว หน้าต่างชั้นบนเปิดอ้า ทั้งที่ฉันจำได้ว่าปิดไว้ กลิ่นบางอย่างลอยมาตามลม กลิ่นอับชื้นปนเหล็ก เหมือนสนิมผสมคาวจางๆ ไฟในบ้านกระพริบ ดับ แล้วติดขึ้นเอง ม่านหน้าต่างชั้นล่างขยับช้าๆ เหมือนมีใครยืนอยู่หลังผ้า เฝ้ามองมาที่ถนน เสียงประตูไม้ในบ้านดังเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลม ทั้งที่ไม่มีรถผ่าน เพื่อนบ้านส่ายหัวแรงขึ้น น้ำตาคลอ เสียงเธอสั่นจนแทบไม่ได้ยิน เขารู้แล้ว เขาเข้าบ้านเธอแล้วเมื่อครู่ ขาของฉันชา เท้าเย็นเฉียบเหมือนเหยียบพื้นน้ำแข็ง กระเป๋าเงินหนักอึ้งในมือ ภายในบ้าน มีเสียงของอะไรบางอย่างขยับ เป็นเสียงลาก เสียงถู ชา หนัก กลิ่นคาวชัดขึ้น ลอยออกมาจากประตูหน้าบ้าน พร้อมกับเสียงกุญแจที่หมุนเองจากด้านใน ลูกบิดค่อยๆขยับ ชัน หยุด แล้วขยับอีกครั้ง เงาดำทอดลงบนพื้นเฉลียง ยาวผิดสัดส่วน เหมือนร่างนั้นไม่ได้ยืนคนเดียว ลมหายใจร้อนเผาแล่นผ่านหูฉัน ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใคร เสียงกระซิบต่ำชิดหลัง มรดกของเธอ ฉันมารับแล้วประโยคสุดท้ายนั้นยังดังก้องในหัว เสียงไม่ดัง แต่ชัดทุกพยางค์ฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง ลมหายใจติดขัด อกแน่นเหมือนถูกบีบ เพื่อนบ้านสะบัดแขนฉัน รีบผลักฉันไปทางปลายซอย ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกลัวที่แท้จริง พื้นถนนเย็นเฉียบ รองเท้าของฉันกระแทกเสียงดังเกินไป ทุกก้าวเหมือนส่งสัญญาณให้ใครบางคนรู้ตำแหน่ง ไฟในบ้านฉันดับทั้งหมด ความมืดกลืนทุกอย่าง แต่ฉันยังรู้สึกถึงสายตา กระจกหน้าบ้านแตกดังเพลง เสียงนั้นเฉือนอากาศยามค่ำคืน หัวใจของฉันแทบหยุดเต้น มีเสียงหัวเราะต่ำ ช้า หนัก ดังมาจากในบ้าน เสียงฝีเท้าตามมา ไม่รีบ ไม่เร่ง เหมือนมั่นใจว่าฉันหนีไม่พ้น กลิ่นคาวแรงขึ้น ลอยตามหลังฉันมา ติดอยู่ในลมหายใจทุกครั้งที่สูดเข้า ฉันเหลือบมองหน้าต่างชั้นสองครั้งสุดท้าย เงาหลายเงาซ้อนทับกัน บางเงาไม่ขยับตามกฎของร่างกายมนุษย์ เสียงของอะไรบางอย่างหล่นกระแทกพื้น โลหะกระทบไม้ แล้วเงียบไป ในกระเป๋าของฉัน โทรศัพท์สั่นขึ้นเอง หน้าจอสว่างโดยไม่มีการแตะต้อง ข้อความใหม่ปรากฏ ตัวอักษรช้า เหมือนคนพิมพ์ตั้งใจถ่วงเวลา เงินนั้น เปิดประตูให้เราทุกคน ขณะที่ข้อความค้างอยู่บนหน้าจอ ไฟถนนทั้งซอยดับพร้อมกัน ความมืดปิดล้อม และเสียงฝีเท้าหยุดลงตรงด้านหลังฉันความเงียบทับลงมาหนักอึ้ง หนักกว่าความมืด หนักกว่าลมหายใจของฉันเอง ฉันรู้สึกถึงบางอย่างอยู่ใกล้เกินไป ใกล้จนผิวหนังรับรู้ได้ อากาศตรงหลังเย็นลงทันที เสียงฝีเท้าหยุด แต่นั่นไม่ทำให้โล่งใจ เพราะมีเสียงอื่นแทนที่ เสียงหายใจ ไม่ใช่ของฉัน มันช้า ลึก เหมือนคนที่เพิ่งเดินขึ้นบันไดมานาน ข้อมือของฉันถูกคว้าไว้ แรงนั้นเย็น แข็ง ไม่เหมือนมือของคนที่ยังมีเลือดไหล เล็บฝังลึกลงในเนื้อ ความเจ็บแล่นวาบ แต่ฉันไม่กล้าส่งเสียง กลิ่นสนิมผสมกลิ่นดินชื้นโชยขึ้นมา รุนแรงจนแสบจมูก ลมหายใจฉันสั่น ปลายซอยไร้แสง บ้านทุกหลังปิดเงียบ เหมือนไม่มีใครอาศัย ใครคนหนึ่งโน้มตัวเข้ามาใกล้หู ผมยาวเปียกสัมผัสแก้ม เย็นจัดจนขนลุกทั้งตัว เขาไม่คิดว่าจะได้มาเร็วขนาดนี้ เสียงนั้นกระซิบ เหมือนคุ้นเคย เหมือนรู้จักฉันมานาน หัวใจของฉันเต้นแรงจนเจ็บ ภาพหน้าฉันสะท้อนในความมืด ผ่านดวงตาที่อยู่ใกล้เกินไป ทันใดนั้น ไฟรถยนต์สว่างวาบจากหัวซอย แสงขาวฉีกความมืดออกชั่วขณะ เงาทั้งหมดหายวับ แรงที่ข้อมือคลายลง ทิ้งความเย็นไว้บนผิว ฉันทรุดลงบนถนน เข่ากระแทกพื้น หายใจแรงจนเจ็บหน้าอก รถคันนั้นแล่นผ่านไป ไม่ชะลอ ไม่มอง เมื่อไฟถนนติดอีกครั้ง ฉันอยู่คนเดียวกลางซอย แต่รอยนิ้วบนข้อมือยังชัด โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง หน้าจอสว่าง โดยไม่มีการแจ้งเตือน ตัวอักษรใหม่ค่อยๆปรากฏ เหมือนเลือดซึมผ่านพื้นผิว คืนนี้ เราแค่ทักทาย และจากในบ้านของฉัน เสียงประตูเปิดดังขึ้นอีกครั้ง เสียงประตูนั้นดังชัด ทั้งที่ฉันยืนอยู่กลางซอย ทั้งที่ระยะควรไกลเกินได้ยิน เสียงไม้ครูดกับพื้น ฉา ยาว เหมือนมีบางสิ่งถูกลากออกมาจากบ้าน ลมหายใจของฉันสั้นลง อกกระตุก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ไฟในบ้านฉันติดขึ้นทีละดวง จากชั้นล่าง ไล่ขึ้นชั้นบน เหมือนมีใครตรวจตราทีละห้อง หน้าต่างบานหนึ่งเปิดออก เสียงกระแทกดังแหลม ผ้าม่านปลิวออกมานอกกรอบ เงาร่างสูงปรากฏหลังกระจก ข้อเอียงผิดมุม ไหล่ตกต่ำเหมือนรับน้ำหนักที่มองไม่เห็น เสียงของอะไรบางอย่างตกลงบนพื้น หนัก เปียก ตามด้วยกลิ่นคาวที่ลอยมาอีกระลอก ฉันพยายามขยับขา แต่พื้นถนนเหมือนดูดเท้าไว้ ความเย็นแล่นขึ้นมาถึงหัวเข่า จากในบ้าน มีเสียงพูดดังขึ้น มากกว่าหนึ่งเสียง ทับซ้อนกันจนแยกไม่ออก ทุกเสียงเรียกชื่อฉัน ออกเสียงถูก ออกเสียงพร้อมกัน ประตูรั้วหน้าบ้านค่อยๆเปิด ช้า ช้า เหมือนตั้งใจให้ฉันมอง บนพื้นเฉลียง มีรอยลากยาว สีดำคล้ำ ทอดออกมาจนถึงบันได โทรศัพท์ในมือฉันร้อนขึ้น หน้าจอสว่างเองอีกครั้ง ไม่มีสัญญาณเครือข่าย ข้อความใหม่ขึ้นทีละบรรทัด เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง อ่านไปพร้อมกับฉัน บ้านหลังนี้ ไม่เคยเป็นของเธอคนเดียว ขณะฉันยืนแข็งอยู่กับที่ เสียงฝีเท้าอีกชุดดังขึ้นจากด้านหลัง ใกล้ ใกล้กว่าเดิม และเสียงเดิม เสียงที่ฉันได้ยินครั้งแรก กระซิบชิดหูอีกครั้ง ถึงเวลานับทรัพย์กันใหม่แล้วคำกระซิบนั้นทำให้ลมหายใจฉันหยุดชั่วขณะ อากาศรอบตัวหนักแน่นขึ้น เหมือนโลกทั้งใบเอียงเข้าหาเสียงนั้น ฉันรู้สึกถึงร่างหลายร่างอยู่ใกล้ ใกล้จนผิวหนังตึง ใกล้จนไม่ต้องมองก็รู้ พื้นถนนใต้เท้าเริ่มเย็นจัด ความเย็นซึมผ่านรองเท้า ไต่ขึ้นมาช้าๆ จากในบ้าน เสียงลิ้นชักถูกเปิด เสียงโลหะกระทบกัน เสียงนับเบาๆสลับหัวเราะ 1 2 3 แต่ละเลขออกจากปากคนละเสียง สูง ต่ำ แตกต่างกัน ไฟในบ้านกระพริบถี่ เงาบนผนังเคลื่อนไหวสวนทางกับแสง บางเงายาวเกินผนัง บางเงาไม่มีศีรษะ เพื่อนบ้านที่เตือนฉัน ยืนอยู่หน้าบ้านตัวเอง เธอไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง ดวงตาเธอมองมาที่ฉัน เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เหมือนคนที่รู้ตอนจบมานานแล้ว จากหลังบ้าน เสียงของประตูอีกบานเปิดออก เสียงนี้ใกล้เกินกว่าจะเป็นชั้นล่าง เหมือนมันอยู่หลังฉันทันที ลมหายใจเย็นรินลงบนต้นคอ ชวนให้ขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้น ช้า ชัด เหมือนอ่านเอกสาร เจ้าของเดิม ยังไม่เคยไปไหน แรงกดมาที่ไหล่ฉัน ไม่มาก แต่หนัก เหมือนมือหลายมือซ้อนกัน ขาของฉันทรุด เข่ากระแทกพื้น ถนนเย็นจนชา สายตาของฉันมองเห็นพื้นชัดขึ้น รอยเท้าหลายรอยล้อมรอบ บางรอยไม่มีปลายเท้า บางรอยลึกผิดปกติ เสียงกระซิบดังพร้อมกัน ใกล้ รอบด้าน เงินนั้นเรียกเรา ชื่อของเธอก็เรียกเช่นกัน ไฟในบ้านดับลงพร้อมกันอีกครั้ง ความมืดหนาทึบปิดทุกทิศ เหลือเพียงเสียงนับที่ดังใกล้หู 4 5 6 และเสียงลูกกุญแจ ถูกวางลงในมือฉันอย่างช้าๆ โลหะเย็นเฉียบสัมผัสฝ่ามือ น้ำหนักของกุญแจมากเกินขนาด เหมือนบรรทุกบางสิ่งที่มองไม่เห็น นิ้วของฉันสั่น แต่กุญแจกลับอยู่นิ่ง ราวกับมันคุ้นเคยกับมือฉันดี เสียงนับรอบตัวหยุดลงพร้อมกัน ความเงียบกดทับจนหูอื้อ ได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้น ไฟในบ้านติดขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีการกระพริบ แสงขาวนิ่ง สว่างเกินจริง ประตูหน้าบ้านเปิดกว้าง ไม่เหลือบานไม้กั้น ภายในบ้านโล่ง กว้างผิดจากความทรงจำ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นถูกเลื่อนออกจากที่เดิม ตู้ โต๊ะ โซฟา ทั้งหมดหันหน้าเข้าหากลางห้อง บนพื้น มีรอยนั่งหลายตำแหน่ง เป็นวง เหมือนเคยมีการรวมตัว ภาพถ่ายครอบครัวของฉันวางเรียงบนผนัง แต่ทุกภาพ ฉันยืนอยู่คนเดียว ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีใครยืนข้างฉัน เสียงประตูรั้วปิดลงด้านหลัง ดังหนัก ตัดทางหนี กุญแจในมือเริ่มอุ่น อุ่นจากภายใน เหมือนมีลมหายใจซ่อนอยู่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นในบ้าน ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่สอง เสียงฝีเท้าเหล่านั้นไม่เร่ง ไม่ปกปิด เดินออกมาจากทุกห้อง ผนังขยับเล็กน้อย เหมือนบ้านขยายตัว เพดานสูงขึ้นอย่างช้าๆ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้อยู่ทุกทิศ ซ้อนกันจนแยกไม่ออก ถึงเวลาลงชื่อแล้ว โต๊ะกลางห้องเลื่อนเข้ามาใกล้ฉันเอง บนโต๊ะมีเอกสารหนา ปกเปื้อนรอยมือ เก่าและใหม่ปะปน ชื่อของฉันพิมพ์อยู่บรรทัดล่าง หมึกยังสด เหมือนเพิ่งเขียนรอ ปากกาวางอยู่ข้างกระดาษ ปลายปากกาเปียกชื้น มีกลิ่นสนิมลอยขึ้นมา เงาหลายเงายืนล้อมรอบโต๊ะไม่มีเงาไหนทับซ้อนกับร่างกายทั้งหมดหันหน้ามองฉันกุญแจในมือสั่นเบาๆสั่นสม่ำเสมอ เหมือนเตือนจากในอกฉันความเย็นแผ่กระจายแทนที่ความกลัวด้วยความว่างเปล่ามือของฉันยกขึ้นช้าๆนิ้วจับปากกาแน่นทั้งที่ไม่มีแรงเหลือและทันทีที่ปลายปากกาสัมผัสกระดาษเสียงประตูทุกบานในบ้านปิดลงพร้อมกันอีกครั้ง เสียงประตูปิดต่อเนื่องชั้นล่างชั้นบน ห้องที่ฉันไม่เคยเปิดแรงสั่นสะเทือนแล่นผ่านพื้นโต๊ะสั่นตามเอกสารไหวเหมือนมีลมจากใต้กระดาษหมึกบนหน้ากระดาษเริ่มไหลเองเส้นดำค่อยๆต่อกันกลายเป็นลายเซ็นของฉันทั้งที่มือยังค้างอยู่ฝ่ามือเย็นชาไม่รู้สึกถึงปลายปากกาแต่ได้ยินเสียงขูดเบาๆเงารอบตัวขยับเข้ามาใกล้ใกล้จนแสงถูกบังอากาศอับหนักมีกลิ่นดินเก่าปนคาวเสียงหนึ่งหัวเราะต่ำ ไม่ดังแต่สั่นไปทั้งห้องผนังด้านหลังฉันเริ่มเปียกหยดน้ำสีเข้มไหลลงช้าๆทิ้งคราบยาวเหมือนรอยนิ้วจากเพดานได้ยินเสียงเหมือนใครเดินกลับหัวเสียงฝีเท้าหยุดอยู่เหนือศีรษะความร้อนจากกุญแจแผ่ขึ้นมาถึงข้อมือผิวไม่แปลบแต่ฉันยังถือมันไว้แน่นเสียงกระซิบซ้อนกันอีกครั้งใกล้ แนบอยู่ในหัวชื่อของเธอผูกไว้ครบแล้วพื้นกลางห้องยุบตัวลงเล็กน้อยรอยแตกแผ่เป็นวง อากาศเย็นพุ่งขึ้นจากด้านล่างฉันได้ยินเสียงคนจำนวนมากอยู่ข้างใต้เสียงพึมพำเสียงเรียกไฟในบ้านเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวเป็นเหลืองซีดเป็นแดงคล้ำภาพถ่ายบนผนังเปลี่ยนไปพร้อมกันในภาพฉันยืนอยู่ท่ามกลางเงา ใบหน้าเรียบเฉย ดวงตาว่างเปล่าเสียงปากกาหยุดหมึกหยดสุดท้ายซึมลงกระดาษแล้วเอกสารทั้งหมดพลิกหน้าเองหน้าถัดไป อย่างว่างแต่มีที่สำหรับชื่อใหม่ อีกชื่อและอีกชื่อจากในความมืดมีมือยื่นออกมาหากุญแจมือแรกมือที่สอง มากขึ้นเรื่อยๆเสียงเดิมกระซิบชิดหูชัดกว่าทุกครั้งมรดกนี้ยังไม่ครบจำนวนประโยคนั้นหนักแน่นเหมือนตราประทับกระแทกลงกลางอกฉัน มือที่ยื่นออกมาจากความมืดไม่หยุดผิวแห้งแตกผิวซีดใส บางมือมีคราบดินติดอยู่ เสียงเรียกชื่อดังสลับกัน ช้า ใกล้ เหมือนรอให้ฉันตอบรับ กุญแจในมือเต้นเบาๆ สั่นรับกับเสียงเรียก ราวกับเตือนว่าหน้าที่เริ่มต้นแล้ว พื้นแตกออกกว้างขึ้น ลมเย็นพุ่งขึ้นมาแรง พาเสียงคร่ำครวญลอยวนในห้อง ภายใต้รอยแตก ฉันเห็นความมืดซ้อนกันเป็นชั้น เงาเคลื่อนไหว ร่างซ้อน ตาเป็นร้อยคู่จ้องขึ้นมา โต๊ะกลางห้องเลื่อนถอย เปิดทางไปยังช่องว่าง เอกสารถูกลมพัดกระจาย แผ่นกระดาษปลิววนรอบตัวฉัน ทุกแผ่นมีชื่อ ชื่อที่ฉันไม่รู้จัก ชื่อที่ถูกขีดฆ่า ชื่อที่ยังสด เสียงฝีเท้าบนเพดานเริ่มเดินอีกครั้ง ช้า วน เหมือนกำลังวัดขนาดห้อง ผนังบ้านกระเพื่อม เหมือนหายใจ เหมือนบ้านทั้งหลังมีชีวิต เพื่อนบ้านที่เคยเตือน ยืนอยู่ในกรอบประตู เธอไม่ขยับ แต่ปากขยับเบาๆ เสียงของเธอไม่ออกมา แต่คำเตือนลอยเข้าหัวฉัน ซ้ำ ไม่หยุด สายตาฉันก้มลงมองมือของตัวเอง ผิวเริ่มซีด เส้นเลือดจาง เหมือนไม่ใช่มือของคนที่ยังอยู่ข้างบน เสียงกระซิบเปลี่ยนจังหวะ ไม่เร่ง ไม่ช้า เหมือนพิธีกรรมที่ทำซ้ำมานาน แบ่ง รับ แทน จากช่องว่างใต้พื้น มีขั้นบันไดโผล่ขึ้นมา ขั้นแรกเปียกชื้น ขั้นถัดไปมืดสนิท กุญแจในมือฉันหันปลายเข้าหาตัวเอง แรงกดที่ฝ่ามือเพิ่มขึ้น เหมือนบอกว่าทางเลือกเหลือน้อย เสียงนับกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ดังเท่าหัวใจ ดังใกล้หู 7 8 และพื้นใต้เท้าฉัน เริ่มเคลื่อนตัวลงอย่างช้าๆแรงสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้น ร่างของฉันเอนตามพื้น เหมือนถูกดึงลงด้วยน้ำหนักที่มองไม่เห็น ขั้นบันไดเลื่อนขึ้นมาจนครบ แต่ละขั้นมีรอยเท้าเก่า ซ้อนทับกันจนนับไม่ถ้วน กลิ่นดินชื้นผสมควันเย็นลอยขึ้น แสบตา แสบลำคอ เสียงนับหยุด เหลือเพียงความเงียบที่อัดแน่น เหมือนทุกอย่างกำลังรอฟังคำตอบ เงาทั้งหมดรอบตัวเริ่มขยับพร้อมกัน ไม่พุ่ง ไม่ถอย เพียงหันมาทางฉัน แสงไฟเหนือศีรษะหรี่ลง บ้านทั้งหลังเหมือนก้มตัว รับฟัง มือของฉันกำกุญแจแน่น ผิวหนังเริ่มด้านชา เหมือนถือของที่ไม่ควรถูกครอบครอง จากบันไดขั้นล่างสุด มีเงาร่างหนึ่งก้าวขึ้นมา ช้า มั่นคง ใกล้พอให้ฉันเห็นใบหน้า ใบหน้าที่คุ้นเคย ใบหน้าของฉันเอง แต่ดวงตาขุ่นมัว รอยยิ้มแข็งเหมือนรอยแยก เธอเงยหน้ามองฉัน สายตานิ่ง ไม่กระพริบ เธอยื่นมือออกมา ฝ่ามือหงาย รอรับกุญแจ ในหัวฉันมีเสียงเดียว ไม่เร่ง ไม่บังคับ หน้าที่ เปลี่ยนมือ พื้นด้านหลังฉันปิดลง ตัดทางถอย เสียงดังแน่นเหมือนฝาโลง ลมหายใจฉันสั้น ความเย็นไหลผ่านกระดูก แต่หัวใจกลับเต้นสม่ำเสมอผิดปกติ รอบตัว เงาทั้งหมดโน้มตัวเข้ามาเล็กน้อย เหมือนการโค้งรับ ไฟในบ้านดับสนิท เหลือเพียงแสงจางจากใต้พื้น ส่องใบหน้าของอีกฉันให้ชัดขึ้น ริมฝีปากของเธอขยับ ไม่มีเสียง แต่ความหมายชัดเจน ถึงตาของเธอแล้วคำพูดนั้นกดทับจิตใจ แน่น นิ่ง เหมือนคำตัดสินที่ไม่มีวันเปลี่ยน มือของอีกฉันยังคงค้างอยู่กลางอากาศ นิ่ง รอ ไม่เร่ง กุญแจในมือฉันหนักขึ้นอีกครั้ง เหมือนดูดแรงจากร่าง จากความทรงจำ จากชื่อของฉันเอง เงาทั้งหมดเงียบลง ไม่มีเสียงนับ ไม่มีเสียงกระซิบ บ้านทั้งหลังหยุดหายใจ ฉันมองใบหน้านั้นใกล้ขึ้น รายละเอียดชัดเกินควร รอยแผลเล็กๆใต้คาง รอยย่นที่ฉันจำได้ดี มันคือฉัน แต่เย็นกว่า ว่างเปล่ากว่า เสียงหนึ่งดังขึ้นจากใต้พื้น ไม่ใช่คำสั่ง ไม่ใช่คำขอ เป็นการรับรู้ เหมือนกฎที่ทุกคนรู้ เจ้าบ้าน คนต่อไป นิ้วมือของฉันคลายลงช้าๆ กุญแจเริ่มเลื่อน ปลายโลหะเย็นเสียดผิว ทันทีที่มันแตะฝ่ามือของอีกฉัน อากาศรอบตัวเปลี่ยนทันที ความหนักหายไป ความเย็นถอนตัว ฉันรู้สึกเบาลง เบาจนแทบไม่รู้สึกถึงร่าง เงาทั้งหมดถอยหลังหนึ่งก้าว พร้อมกัน เป็นจังหวะเดียว พื้นบ้านปิดสนิท รอยแตกหายไป เหมือนไม่เคยมีช่องว่าง ไฟในบ้านติดขึ้นอีกครั้ง แสงนุ่ม อบอุ่น เหมือนบ้านธรรมดาในคืนปกติ อีกฉันหันหลังให้ เดินกลับลงบันได ร่างค่อยๆกลืนไปกับใต้พื้น ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย เพื่อนบ้านที่ยืนอยู่หน้าประตู ค่อยๆหลับตาลง ไหล่ที่เกร็งมานานผ่อนคลาย ฉันยืนอยู่คนเดียวกลางบ้าน หัวใจเต้นช้า สงบผิดธรรมดา ภาพถ่ายบนผนังเปลี่ยนอีกครั้ง ในภาพ บ้านยังคงอยู่ และมีคนยืนในเงา ไม่ใช่ฉัน ลมหายใจแรกที่ฉันสูดเข้า อากาศโล่ง ว่าง ไร้กลิ่นคาว แต่จากใต้พื้น ลึกลงไป เสียงนับเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ช้า สม่ำเสมอ 1 2 3 4 เสียงนั้นไม่ใช่เพียงการนับ แต่เหมือนเรียกชื่อ เรียกใครบางคนลงไปข้างใต้ ฉันขยับตัว เท้าแทบไม่แตะพื้น เหมือนลอยอยู่กลางห้อง รอยเท้าที่เคยอยู่บนพื้นหายไป แต่ความรู้สึกว่ามีใครอยู่รอบตัวยังคงชัด อีกฉันปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ภาพสะท้อน แต่ร่างเต็มตัว ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม สายตาเธอไม่กระพริบ จ้องฉันนิ่ง ลมหายใจเย็นจับจิตใจ มือของเธอหยิบกุญแจจากมือฉัน แรงดึงเบา แต่ฉันไม่สามารถปล่อยได้ จากใต้พื้น ฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง 1 2 3 และเสียงกระซิบแผ่วเบา เรียกฉันด้วยชื่อเต็ม ฉันรู้สึกถึงความเย็นซึมเข้ากระดูกสันหลัง ทั้งที่ร่างกายยังยืนอยู่ ฝ่ามือของอีกฉันวางบนโต๊ะ นิ่ง มั่นคง เหมือนส่งสัญญาณ แล้วเสียงนับก็หยุด ทุกอย่างหยุดพร้อมกัน ความมืดหายไป แต่ร่างนั้นยังคงอยู่ ยืนเฉย สายตาจับจ้อง กุญแจในมือฉันร้อนขึ้นทันที เหมือนเตือน เหมือนบอกว่าทางเลือกหมดแล้ว จากในอก ความกลัวกลับมา หนักแน่น ไม่สามารถถอนออก ฉันทรุดลงกับพื้น หัวใจเต้นแรง ปากแห้ง ร่างสั่นไม่หยุด อีกฉันยกมือช้าๆ ปลายกุญแจชี้ตรงฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เงียบ มั่นคง และเต็มไปด้วยความแน่นอน ถึงเวลาแล้วลมหายใจฉันหยุดชั่วขณะ อากาศรอบตัวแน่นจนแทบหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก อีกฉันยกมือสูงขึ้น กุญแจในมือเงาสะท้อนแสงไฟ เหมือนมีพลังบางอย่างแผ่ออกมา เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ดังชัดรอบหู เรียกชื่อฉันซ้ำๆ ช้า หนักแน่น พื้นใต้เท้าฉันสั่นเบาๆ เหมือนกำลังรออะไร รอการตอบสนองจากฉัน มือของฉันสั่น แต่ยังคงถือกุญแจแน่น นิ้วชา แรงแทบหมด แต่ความรู้สึกในอกยิ่งหนักขึ้น ร่างของอีกฉันก้าวเข้ามาใกล้ ทุกฝีเท้าเงียบ ไม่มีเสียง แต่แรงกดจากความเงียบกลับกดทับฉัน สายตาของเธอตรงเข้าหาดวงตาฉัน เย็นจัด ว่างเปล่า เหมือนมองทะลุเข้าไปในจิตใจ กุญแจเริ่มสั่นในมือฉัน แรงสั่นส่งตรงขึ้นแขน ร่างสั่นสถานตาม เสียงกระซิบดังซ้อนกันอีกครั้ง รอบห้อง รอบหัว รอบหัวใจ ถึงเวลาส่งมอบแล้ว ฉันเข้าใจทันที ไม่สามารถถอยหลัง ไม่สามารถวิ่งหนี มือของอีกฉันวางลงบนโต๊ะ ช้า มั่นคง ราวกับเป็นสัญญาณให้ฉันยอมรับ จากใต้พื้น ฝีเท้าดังขึ้นอีกชุด ช้า สม่ำเสมอ เหมือนนับรอผู้มาถึง ทุกอย่างหยุดนิ่ง บ้านเงียบ ไฟสว่างอบอุ่น แต่ความรู้สึกข้างในยังหนาวเย็น และฉันรู้ กุญแจในมือ ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ขณะที่ฝ่ามือของอีกฉันค่อยๆกวาดมันไป ทุกอย่างรอบตัวฉันเริ่มสั่น ลมเย็นพัดผ่าน เสียงคร่ำครวญจางลง แล้วความเงียบก็ดับสนิท ฉันยืนอยู่คนเดียว มือเปล่า ใจเต้นช้า และในใจรู้ ว่ามรดกนี้ เพิ่งเริ่มต้นบทต่อไปเท่านั้นฉันยืนอยู่กลางบ้าน มือว่างเปล่า แต่หัวใจยังเต้นแรง ความเย็นยังคงแผ่ลงมาที่หลังคอ ภาพถ่ายบนผนังกลับคืนสภาพเดิม บ้านเหมือนยังปกติ แต่ความรู้สึกข้างใน ไม่เคยปกติอีกแล้ว จากใต้พื้น เสียงฝีเท้าเงียบไปชั่วครู่ แต่ฉันรู้ ไม่ใช่การหายไป กุญแจที่ฉันเคยถือ หายไปจากมือ เหลือเพียงความว่างเปล่า แต่แรงกดยังอยู่ ฉันก้าวไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังถนน เพื่อนบ้านยังยืนเงียบ ไม่พูด ไม่ขยับ เหมือนรู้แล้วว่าฉันรอดมาได้ ลมเย็นพัดเข้ามา แต่มีกลิ่นคาวบางอย่างติดมา จางๆ ทำให้ขนลุกอีกครั้ง ฉันพยายามก้าวกลับไปที่โต๊ะกลางห้อง แต่รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากใต้พื้น ไม่แรงจนดึงฉันลง แต่เพียงพอให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วเบากลับมา เหมือนอยู่รอบห้อง เรียกชื่อฉันอีกครั้ง ฉา มั่นคง และฉันรู้ว่ามรดกนี้ไม่ได้เป็นเพียงเงิน ไม่ได้เป็นเพียงความร่ำรวย มันเป็นสิ่งที่มีชีวิต รอผู้ที่ถือมัน รอผู้ที่กล้าเผชิญ ฉันหยุดนิ่ง มองบ้านรอบตัว ทุกเงา ทุกเสียง ทุกลมหายใจ รู้แล้วว่า คืนนี้ ฉันยังไม่รอด และอีกฉัน ยังอยู่ข้างใต้ เฝ้าดู รอ เพื่อบทต่อไปความเงียบในบ้านหนักแน่น เหมือนทุกสิ่งกำลังเฝ้าฉัน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่ไม่กล้าแม้แต่หายใจเสียงดัง ฉันค่อยๆก้าวไปที่บันได แต่พื้นใต้เท้าเหมือนมีแรงดึงเบาๆ ดึงฉันลงไปช้าๆ เหมือนใครบางคนรออยู่ใต้พื้น ฝ่ามือของฉันยังสั่น แต่ฉันต้องถือไว้ กุญแจที่หายไปเหมือนยังมีอยู่ในความคิด เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ชัดเจนขึ้น รอบตัว จากผนัง จากเพดาน และจากใต้พื้น ชื่อฉันถูกเรียกซ้ำ ไม่ใช่เพื่อเตือน แต่เพื่อยืนยัน ว่าฉันถูกเลือก อีกฉันปรากฏอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าครั้งก่อน ยืนอยู่บนขั้นบันไดๆ ใบหน้ามีรอยยิ้มเย็น สายตาว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความแน่นอน มือของเธอยื่นออกมา ช้า มั่นคง เหมือนบอกว่าฉันต้องส่งมอบ ลมเย็นพัดแรงขึ้น พัดผมฉันกระเซิง และพัดเอากลิ่นคาวชื้นมาเต็มห้อง รอบตัวฉัน เงาเล็กๆโผล่ออกมาอีกหลายร่าง ไม่ขยับมาก แต่มองฉันทุกคน ฉันรู้สึกถึงแรงดึง แรงเย็น แรงกด จากใต้พื้น และจากร่างของอีกฉัน เสียงกระซิบดังชัด ครั้งนี้เรียกชื่อฉันพร้อมกับคำสั่ง ถึงเวลาแล้ว มอบทุกอย่าง ฉันยืนแข็ง มือสั่น ใจเต้นแรง และรู้ว่า มรดกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันสามารถเก็บไว้ได้อีกต่อไป จากใต้พื้น ฝีเท้าดังก้าวขึ้นอีกครั้งช้า มั่นคง เหมือนกำลังรอฉันก้าวเข้าไป และฉันรู้ว่าครั้งนี้ไม่มีทางถอย ฉันยื่นมือออกไป ตรงไปยังอีกฉัน และความเย็นแผ่เข้ามาทั่วร่าง คืนนี้ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น ถ้าต้องการ ฉันสามารถเขียนตอนจบของเรื่องสุดสะพรึงนี้ ให้คุณต่อเนื่องจากตรงนี้ แบบเต็มอารมณ์ suspense ได้เลย คุณอยากให้ผมทำต่อไหม?